คุณผู้ชมคะในช่วงเวลานี้ได้เห็นมหาเศรษฐีระดับโลกหลายๆคนแข่งขันกันนะคะเพื่อที่จะไปสำรวจอวกาศ ล่าสุด SpaceX ของอีลอน มัสก์ก็ได้เตรียมภารกิจ Inspiration 4 เพื่อที่จะให้พลเรือน 4 คนขึ้นไปสำรวจท่องอวกาศนะคะ จะขึ้นไปที่ความสูงประมาณ 500 กิโลเมตรเหนือพื้นดิน และจะขึ้นไปอยู่ประมาณ 3 วัน โครงการนี้ก็ต้องการที่จะระดมเงินทุนเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งด้วย ติดตามรายงานจากคุณมณีนาถอ่อนพันนาค่ะ
The reason I started SpaceX was to get humanity to Mars.
เป้าหมายของ SpaceX ในครั้งนี้ คือการพามนุษย์เดินทางไปสู่ดาวอังคาร นี่คือคำกล่าวของอีลอน มัสก์ผู้ก่อตั้ง SpaceX โดยเริ่มต้นจากภารกิจที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ ด้วยการให้นักบินพลเรือนสมัครเล่น 4 คน ได้รับคัดเลือกในภารกิจ Inspiration 4 เดินทางท่องอวกาศ ซึ่งการเดินทางในครั้งนี้ก็เปี่ยมไปด้วยความหมายและแรงบันดาลใจนะคะ เพราะว่าเป็นการระดมทุนช่วยเหลือผู้ป่วยเด็กโรคมะเร็งที่โรงพยาบาลวิจัยเด็กเซนต์จูดมูลค่า 200 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 6,600 ล้านบาท ผู้เดินทางทั้ง 4 คนค่ะก็เป็นตัวแทนของความหมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจาเรก ไอแซคมัน นักธุรกิจมหาเศรษฐีชาวอเมริกัน เป็นผู้ก่อตั้งและผู้บริหารของ Shift4 Payment เขายังเป็นคนที่กระตือรือร้นและชื่นชอบในการบินด้วยเครื่องบินหลายลำ มีประสบการณ์การบินนับพันชั่วโมง และเป็นตัวแทนของความเป็นผู้นำด้วย ขณะที่เฮเล่ อาเซโนสวัย 29 ปี เป็นผู้ช่วยแพทย์ที่โรงพยาบาลเด็กเซนต์จูดในเมืองเมมฟิส รัฐเทนเนสซี สมัยเด็กเมื่ออายุ 10 ขวบนะคะ เธอป่วยด้วยโรคมะเร็ง เข้ารักษาจนรอดชีวิต และเธอก็คือตัวแทนแห่งความหวังค่ะ ขณะที่คริส แซมโบสกี้วัย 42 ปี เป็นทหารผ่านศึกของกองทัพอเมริกา และทำงานเป็นวิศวกรกับบริษัท Lockheed Martin บริษัทการบินและอวกาศ เขาได้บริจาคเงินให้กับเซนต์จูดโดยภารกิจในครั้งนี้นะคะ เขาก็เป็นตัวแทนของความเอื้ออาทรด้วยค่ะ ขณะที่ดร.ชิอาน พรอกเตอร์วัย 51 ปี เป็นนักธรณีวิทยา และนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ เธอเข้าใกล้การเป็นนักบินอวกาศของนาซาในปี 2009 แต่ว่าพลาดการคัดเลือกในรอบสุดท้ายนะคะ เธอบอกว่าเธอเป็นนักบินหญิงผิวดำคนที่ 4 ที่จะได้ท่องอวกาศ และก็เป็นตัวแทนของความเจริญรุ่งเรืองด้วยค่ะ นักบินอวกาศทั้ง 4 คนเดินทางขึ้นสู่อวกาศ โดยการใช้ยานอวกาศ Crew Dragon Resilience ส่งโดยจรวด Falcon 9 จากฐานปล่อยจรวดของศูนย์อวกาศเคนเนดี รัฐฟลอริดา ในวันพุธที่ 15 กันยายน เวลา 20:02 น.ตามเวลาของอเมริกา หรือตรงกับวันพรุ่งนี้คือ 16 กันยายน เวลา 8 น.ตามเวลาของไทยด้วยค่ะ โดยยานอวกาศจะไปถึงที่ระดับความสูง 575 กิโลเมตรเหนือพื้นโลก ซึ่งสูงกว่าสถานีอวกาศนานาชาติ ISS ประมาณ 150 กิโลเมตร จากนั้นค่ะทั้ง 4 คนจะใช้เวลาทำการทดลองและก็มองดูโลก เห็นทัศนียภาพอันกว้างไกลจากโดมแก้ว ที่ได้ติดตั้งแทนกลไกที่ยานครูดากอนเพื่อใช้ในการจอดเทียบท่าของสถานีอวกาศ ISS เมื่อสิ้นสุดเที่ยวบินเป็นเวลา 3 วันนะคะ ยานจะเดินทางกลับลงสู่พื้นโลก เป้าหมายจะลงจอดที่มหาสมุทรแอตแลนติก ในวันที่ 19 กันยายนนี้ อีกด้านค่ะก็
What they are about to do
มีเสียงวิจารณ์กับภารกิจนี้นะคะ
will change the game entirely.
หลังจากจรวด Falcon 9 ของ SpaceX ใช้เชื้อเพลิงน้ำมันที่ผ่านการกลั่นอย่างสูง ซึ่งผลิตก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ร่วมกับไนโตรเจนออกไซด์ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจก ซึ่งมีส่วนทำให้โลกร้อนขึ้น แต่ยังคงน้อยเมื่อเทียบกับอุตสาหกรรมการบินค่ะ ถ้ามาดูการเตรียมความพร้อมของนักบินทั้ง 4 คนจะพบว่าตลอด 6 เดือนที่ผ่านมา การใช้ชีวิตแต่ละวันของพวกเขานั้น ได้มีการฝึกฝนอย่างหนักกับทาง SpaceX ผ่านการทดสอบในเครื่องจำลองแคปซูลด้วยค่ะ ไอแซคแมนยังฝาก สุนทรพจน์ในครั้งนี้ด้วยนะคะ
And they will kick the doors open to space for the rest of us.
ว่า ทุกสิ่งที่เกิด ขึ้น ทำให้เรารู้ว่าสักวันหนึ่งในอนาคต
They will orbit the Earth for 3 days
50 ปี ถึง 100 ปีข้างหน้า จะมี ฐานบนดวงจันทร์
on their own.
คุณอาจมีอาณานิคมของดาวอังคาร และมันต้องเริ่มต้นที่ไหนสักแห่ง เมื่อภารกิจนี้เสร็จสิ้นลง ผู้คนจะหวนนึกถึงมัน และกลับไปมองช่วงเวลานั้น พร้อมกับบอกว่า
Our mission to space had to serve a bigger purpose, which is why it's $200 million.
นี่เป็นครั้ง แรกที่ทุกคน สามารถไปอวกาศ ได้ ซึ่งภารกิจดังกล่าวนะคะ เกิดขึ้นหลังจากเที่ยวบินของท่านเซอร์ริชาร์ดแบรนสัน บนเครื่องบิน Virgin Galactic ของเขาเมื่อ 11 กรกฎาคมที่ผ่านมา ตามมาด้วยการเดินทางของเจฟเบซอสด้วยยาน New Shepard อีก 9 วันที่ผ่านมา ซึ่งนับว่าเป็นยุคของการท่องอวกาศที่มนุษย์ทั่วไปสามารถไปได้ง่ายขึ้น มณีนาฏอ่อนพันนา Thai PBS รายงาน